สวัสดีครับวันนี้รายการใครๆก็เข้าครัวนะครับพบกับใหม่อีกแล้วนะครับวันนี้ใหม่มีเมนูอาหารว่างไทยนะครับที่ทุกคนรู้จักกันมานานเรียกว่าปั้นสิบทอดนะครับหรือว่าปั้นขลิบทอดนั่นเองนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับเป็นตำรับของอาหารว่างของอาจารย์ฉวีวรรณแจ้งกิจนะครับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครโชติเวชนะครับซึ่งไว้สำหรับทำออกงานเลี้ยงทำถวายพระบรมวงศานุวงศ์เป็นต้นนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับอัตราส่วนผสมเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง สำหรับส่วนผสมของปั้นสิบทอดหรือปั้นขลิบทอดนะครับก็จะแยกเป็น2ส่วนด้วยกันนั่นคือส่วนของแป้งนะครับแล้วก็ส่วนของไส้ส่วนของแป้งก็จะประกอบไปด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับมีน้ำเปล่ามีมาการีนแล้วก็ไข่ไก่1ฟองส่วนผสมของไส้จะประกอบไปด้วยหัวหอมแดงสับนะครับไชโป๊หวานสับ มีถั่วลิสงคั่วบดนะครับมีหมูสับบด น้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำมันพืช น้ำตาลทรายเกลือป่น และรากผักชีกระเทียมพริกไทยโขลกครับสำหรับอัตราส่วนผสมนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ foodtravel.tv ครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับของการทำปั้นสิบทอดหรือว่าปั้นขลิบทอดคือเราต้องทำตัวแป้งก่อนซึ่งเราก็จะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ที่เราเตรียมไว้นะครับมาใส่อ่างผสมแล้วก็เว้นระยะนะฮะตรงกลางทำเป็นบ่อเอาไว้นะครับ เสร็จตามด้วยไข่ไก่1ฟองนะครับ พอไข่ไก่1ฟองเสร็จปุ๊บตามด้วยมาการีน นี้ต้องบอกก่อนว่ามาการีนเนี่ยต่างกับเนยตรงที่ว่ามาการีนเป็นไขมันที่ทำมาจากพืชส่วนเนยเนี่ยเป็นไขมันที่ทำมาจากสัตว์ก็คือเหมือนเราเอาเนยเนี่ยคือเอานมมาเหวี่ยงกรรมวิธีนะครับแล้วก็ให้ไขมันออกมาก็จะกลายเป็นเนยส่วนมาการีนเนี่ยก็จะคือเอาพวกไขมันพืชก็หมายความว่าเอาพวกเมล็ดทานตะวันเมล็ดข้าวโพดอะไรพวกนี้นะครับมากรรมวิธีพวก station ต่างๆแล้วก็จะเปลี่ยนสถานะนะฮะเป็นไขมันก็คือเรียกว่ามาการีนนั่นเองฉะนั้นมาการีนเนี่ยย่อมมีปริมาณไขมันมากกว่าเนยอยู่แล้วนะครับตอนนี้คือใหม่ก็ได้เอาตัวมาการีนไข่แล้วก็แป้งมาผสมนะครับสังเกตคือว่ามาการีนนะครับก็จะเริ่มจับตัวกับแป้งนะครับ นี้พอเริ่มจับตัวเป็นก้อนๆได้สักพักเนี่ยให้เราค่อยๆใส่น้ำนะครับลงไปนวดนะครับ อย่าพยายามใส่หมดนะครับพอนวดไปเรื่อยๆจนเป็นเนื้อเนียนเนี่ยก็พักไว้15นาทีนะครับเดี๋ยวตอนนี้ใหม่ขอตัวนวดแป้งสักพักนะครับ ครับสำหรับนี่คือตัวแป้งของปั้นสิบหรือปั้นขลิบนะครับที่เรานวดไว้จน เนื้อเนียนเข้ากันดีนะครับแล้วเราก็พักไว้15นาทีนะครับโดยการแรปและหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวใหม่ก็จะไปทำไส้ต่อนะครับแล้วกลับมาดูว่าเราต้องทำแป้งยังไงต่อไปครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนะครับของการทำไส้ตัวปั้นสิบหรือปั้นขลิบทอดเนี่ยคือว่าให้เราใส่น้ำมันพืชนะครับลงไปในกระทะก่อนนะครับนี้เวลาเราเปิดไฟเนี่ยให้ใช้ไฟอ่อนถึงไฟกลางนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับให้เราใส่ รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราโขลกไว้นะครับหรือที่เรียกว่าสามเกลอนะครับ เราก็ผัดไส้ให้หอมนิดนึงนี้บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้ชอบทานเนื้อหมูหรือว่าชอบทานส่วนผสมอื่นเราก็สามารถ ปรับสูตรได้นะครับเป็นการเพิ่มหรือเสริมวัตถุดิบอื่นเข้าไปนะครับเช่นอาจจะเป็นเนื้อปลาช่อนที่เรานึ่งไว้เนื้อกุ้งอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็ รากผักชีกระเทียมพริกไทยที่เราผัดไว้นะครับก็เริ่มหอมแล้วนะฮะ แล้วก็ เริ่มสุกแล้วนะครับ พอเริ่มหอมเนี่ยให้เราตามด้วยตัวหมูสับนะครับหรือหมูบดก็ได้ นี้เนื้อหมูเนี่ยแนะนำว่าถ้าเวลาเราใช้ในการผัดไส้เนี่ย ให้เราเลือกเนื้อหมูที่เป็นตัวสันนอกก็ได้นะครับบด ก็จะเน้นปริมาณที่ไขมันน้อยหน่อย พอสังเกตได้นะครับว่าพอหมูบดของเราเนี่ยเริ่มสุกแล้วนะครับ ก็จะเป็นสีขาวนะฮะแล้วก็ ให้เราตามด้วย หอมแดงนะครับ สับละเอียดหรือว่าหั่นเต๋า ผัดหอมแดงนะครับให้เข้ากับหมู วิธีสังเกตหอมแดงนะครับก็เช่นเดียวกับตัวหอมใหญ่เวลาสุกเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นแล้วก็ตัวเนื้อหอมเนี่ยก็จะใสขึ้น สำหรับปั้นสิบทอดนะครับสูตรนี้เนี่ยเป็นของอาจารย์ชวีวันนะครับแกชื่อเล่นว่าอาจารย์แมวครับอาจารย์แมวก็เป็นอาจารย์ประจำวิชาอาหารว่างไทยนะครับของราชมงคลพระนครหรือว่าโชติเวชนะครับสูตรนี้ก็ จริงๆแล้วก็จะทำในการออกงานสำคัญต่างๆนะครับแล้วก็เคยทำประยุกต์นะครับ เปลี่ยนเป็นไส้ปลามาทำถวายสมเด็จพระเทพท่านนะครับในคราวที่ท่านเสด็จ ครบรอบสถาปนาของมหาลัยนะครับ ก็เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ลองเอาไปทำดูนะครับว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงอร่อยหรือเปล่า ตอนนี้นะครับสังเกตได้นะครับหอมแดงก็เริ่มใสแล้วนะครับหมูก็สุกได้ที่แล้วครับ น้ำหอมก็จะเริ่มออกมานะฮะก็ให้เราใช้ไฟสักปานกลางหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับก็ตามด้วยตัวหัวไชโป๊นะครับหวานสับ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามตลาดทั่วไปนะครับ อาจจะสังเกตได้ว่าของที่เราใช้มีแต่รสจัดทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเนื่องจากตัวแป้งของเราเนี่ยแทบจะไม่มีรสชาติอะไรเลยฉะนั้นตัวไส้ของปั้นสิบหรือปั้นขลิบเนี่ยก็ต้องมีความเข้มข้นนะครับ ตอนนี้ก็หัวไชโป๊นะครับที่ใส่เข้าไปก็เริ่มเข้ากับตัวของเนื้อสัตว์แล้วก็ตัวหอมแล้วนะครับ หลายท่านอาจจะสังเกตเห็นนะครับว่าเอ๊ะเดี๋ยวนี้มีปั้นสิบหลายสูตรมากที่เราเห็นกันตามขายตามท้องตลาดทั่วไปนะครับบางทีก็เป็นปั้นสิบทอดไส้ปลาแล้วเอ๊ะทำไมตัวเคลือบแป้งหวานๆนั่นคือเขาทำซอสชนิดพิเศษนะครับเพื่อเพิ่มรสชาติแล้วก็เพิ่มมูลค่าทางการขายมากขึ้นนะครับแต่ของเราวันนี้ก็คือ เป็นแบบ ไทยจริงๆเป็นอาหารว่างไทยโบราณจริงๆนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ากันแล้วนะครับก็เราให้เราปรุงรสนะครับด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ แล้วก็เกลือป่นนะครับที่เราเตรียมไว้ ตอนนี้เราก็ผัดนะครับแค่ว่าให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเข้ากันแล้วก็งวดนะครับ งวดก็คือลักษณะที่แบบว่ามันแห้งลงนะฮะเป็นเนื้อเดียวกัน ตอนนี้ก็ต้องอาศัยเวลาช่วยด้วยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ใหม่ขอเวลาผัดไส้นะครับให้เหนียวสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาพบกับขั้นตอนต่อไปครับ ครับตอนนี้นะครับไส้ของเราเนี่ยก็เริ่มมีน้ำออกมาเยอะนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเริ่มเขาเรียกยังไงเริ่มงวดเริ่มเข้ากันนะครับส่วนผสมก็ เริ่มที่จะเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะฮะนี่ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยเพื่อทำให้มันเนี่ยได้งวดเร็วขึ้นนะฮะก็เหนียวเร็วขึ้นเนี่ยให้เราใส่ถั่วลิสงคั่วบดนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ ตอนนี้ใหม่ก็ได้ใส่ถั่วไว้นะฮะถั่วเนี่ยมันจะช่วยเหมือนดูดซับความชื้นนะครับบางส่วนตอนนี้ก็ให้เรานะครับหรี่ไฟนะใช้ไฟอ่อนนะครับกวนจนตัวไส้ ของปั้นสิบทอดหรือปั้นขลิบทอดเนี่ยงวดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาพบกับหน้าตาของตัวไส้กันว่าเป็นยังไงครับ ครับสำหรับนี่ก็คือตัวไส้นะครับของปั้นสิบทอดหรือปั้นขลิบทอดนะครับที่เราได้กวนเสร็จแล้วนะครับ นี่ก็คือว่าเดี๋ยวเราทิ้งไว้นะฮะให้เขาเย็นสักแป๊บนึงนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวใหม่ก็ จะทำการนะฮะนวดแป้งให้ดูนะครับว่าต้องทำยังไงนะฮะนี่คือตัวแป้งนะครับที่เราเตรียมไว้แล้วนะครับ ให้เราแบ่งแป้งมาส่วนหนึ่งนะฮะเห็นไหมฮะตอนนี้แป้งเริ่มขึ้นแล้วเวลาขึ้นเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึกคือว่า มันจะคืนตัวมันจะมีความหนืดนะฮะแล้วก็เหนียวมากขึ้นเราก็นำแป้งนะไม้คลึงแป้งนะครับมานวดนะฮะให้เป็น แผ่นบางๆนะครับ ตัวสูตรของตัวแป้งปั้นสิบทอดเนี่ยจะต่างกันปั้นสิบนึ่งนะฮะเพราะว่าตัวปั้นสิบนึ่งเนี่ยจะใช้แป้งที่เป็นเหมือนแป้งไทยแล้วก็กรรมวิธีคือเรานำแป้งนั้นไปกวนก็จะคล้ายกับแป้งเราทำช่อม่วงนั่นเองนะฮะส่วนตัวของปั้นสิบทอดก็คือเราต้องใช้แป้ง สาลีอเนกประสงค์นะฮะแล้วก็นวดกับตัวเนยหรือมาการีนก็ตามแล้วตามด้วยไข่นะฮะ เรารีดนะครับตัวแป้งเนี่ยให้มีลักษณะ บางแล้วก็ เสมอเท่ากันนะครับ แล้วก็ใช้ เมื่อเรารีดบางเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้นะฮะเริ่มบางแล้ว ให้เราใช้พิมพ์นะครับเป็นพิมพ์วงกลมอยู่ที่ว่าไซส์เท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่ ที่เราจะหาได้นะครับยิ่งปั้นสิบทอดหรือปั้นขลิบทอดเนี่ยตัวเล็กๆนะครับก็จะยิ่งดีนะครับ เราก็มากดนะฮะลงบนตัว แป้งที่เราได้รีดไว้นะครับแป้งที่เหลือก็สามารถนำไปนวดได้ต่อนะครับเมื่อเราได้แป้งลักษณะนี้เสร็จแล้วเห็นไหมฮะแล้วเราก็ ตัดแป้งนะครับแล้วก็มาวางไว้ บนอ่างผสมหรือว่าเก็บไว้บนถุงพลาสติกอะไรก็ได้อย่าให้ลมเข้านะครับแล้วก็รอให้ไส้เย็นก็จะพอดีกันนะครับแล้วก็นำมาห่อนะฮะเดี๋ยวเราไปพบกับขั้นตอนการขลิบริมแป้งนะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงครับ ครับสำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับของการทำตัวปั้นสิบทอดหรือปั้นขลิบทอดนะครับสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าการขลิบริมแป้งนะฮะนี้เวลาเราได้แป้งที่เป็นขนาดมาตรงนี้เสร็จแล้วนี่นะฮะให้เราใช้ไม้คลึงแป้งนะครับคลึงเบาๆนะฮะอีกครั้งหนึ่งนะฮะให้มีลักษณะเป็นวงกลมนะครับแล้วก็ใช้ ปลายของช้อนชานะครับตักไส้มานิดหน่อยนะฮะแล้วก็ พับริมลงไปนะครับนี้จะบอกก่อนว่าจริงๆแล้วคำว่าปั้นขลิบทอดกับปั้นสิบทอดเนี่ยคือความหมายเดียวกันแต่ว่า คนโบราณเนี่ยอาจจะเรียกแผงนะฮะก็เลยไม่ใช่คนสมัยใหม่เนี่ยเรียกแผงนะครับก็เลยกลายมาเป็นปั้นสิบจริงๆการขลิบก็หมายถึงว่าการเก็บริมแป้งหรือม้วนริมแป้งนั่นเองส่วนปั้นสิบทอดเนี่ยที่เข้าใจคงหมายความว่าอาจจะหมายถึงว่าการที่คนเราเนี่ยต้องขลิบริมแป้งหรือพับริมแป้งให้ได้10นะครับเท่านั้นเองนะฮะ เนี่ยครับตอนนี้ใหม่ก็เริ่มขลิบริมแป้ง เห็นไหมครับตอนนี้ก็ได้สักตัวนึงแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะครับใหม่ขอเวลานะครับ พับริมแป้งหรือว่าขลิบริมแป้งนิดนึงนะครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของตัวปั้นสิบทอดนะครับหรือปั้นขลิบทอดก่อนทอดว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าเราต้องพักไว้ถึง15นาทีครับ ครับนี่ก็คือหน้าตานะครับของตัว ปั้นสิบหรือปั้นขลิบนะครับก่อนทอดที่เราพักไว้ละ15 นาทีนะครับตอนนี้ใหม่ก็ใช้กระทะใบเล็กนะครับตั้งนะฮะแล้วก็ใส่น้ำมันนะครับแล้วก็เปิดไฟให้ร้อนก่อนแล้วเราก็หรี่ใช้ไฟกลางนะครับแล้วก็เริ่มนำตัวปั้นสิบหรือปั้นขลิบนะฮะที่เราพักไว้ลงทอดนะครับ เวลาทอดเนี่ยเราไม่สามารถบอกได้หรอกครับว่าเอ๊ะมันจะใช้เวลากี่นาทีเพราะมันขึ้นอยู่กับภาชนะที่ท่านผู้ชมหรือว่าเราใช้นะฮะ เนี่ยก็เริ่มทอดนะครับ สังเกตได้จากตรงที่ว่าตัวปั้นสิบหรือปั้นขลิบทอดเนี่ยมันจะเริ่มลอยขึ้นมานะครับแล้วก็มีสีเหลืองนะฮะถ้าถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับใหม่ขอใช้เวลาในการทอดตัวปั้นสิบหรือปั้นขลิบทอดก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตาเป็นไงเมื่อทอดเสร็จแล้วครับ ครับนี่คือหน้าตาของปั้นสิบทอดนะครับที่ใหม่หรือปั้นขลิบทอดที่ใหม่ได้เตรียมเสร็จนะครับนี้วิธีการจัดเสิร์ฟของใหม่เนี่ยใหม่เลือกที่จะจัดเสิร์ฟ บน ถ้วยไม้นะฮะที่ทำมาจากเนื้อไม้ต้นตาลนะฮะไม้ก็จะมีความเข้มสีเข้มข้นหน่อยนี้ปั้นสิบทอดเนี่ยเวลาเรารับประทานเนี่ยจริงๆแล้วมันเหมาะกับการรับประทานกับน้ำชายามบ่ายก็ได้นะครับหรือว่า เป็นของทานเล่นนะครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับช่วยติดตามด้วยนะครับหรือว่าดูผลงานอื่นๆของใหม่นะครับแล้วก็รวมไปถึง ตัวของปั้นสิบทอดเองนะฮะท่านผู้ชมลองกลับไปทำดูว่าจะอร่อยแค่ไหนนะครับ สำหรับอัตราส่วนผสมนะครับสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับที่ foodtravel.tv ครับควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีครับ